ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ลงไปพี่น้อง พริก น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเพิ่มความนัว มะเขือใส่ลงไปพี่น้อง มะเขือซอยไป ใส่ลงไปเลยครับผม น้ำปลาใส่ลงไปจักหน่อยก่อน ลงไปเลย ใส่ลงไปก่อนพี่น้อง น้ำปลา น้ำเดือดแล้วครับผม น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง ใส่เนื้อลงไปครับผม ใส่เนื้อลงไปเลย อ่อมเนื้อครึ่งกิโล โอ้ย พี่น้องเอ้ย แบบยั่วๆ เลยล่ะ ฮะ มีเพี้ยพี่น้อง เพี้ย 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 ใส่ลงไปเลย เพี้ย มีเพี้ยนะ เลือดพี่น้อง เลือด ลงไปเลย ดี ขมๆ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ดีขวดใส่ลงไปอีก นะ ขมๆ เลยพี่น้อง จับไปเลย หอมกรุ่มเลยพี่น้องเอ้ย ผงนัวใส่ลงไปครับผม ปาด เครื่องหม้อลูกพี่น้อง ซิมน้ำก่อน สุดยอดเลย ผักนางเลิศพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ผักนางเลิศ เอา พี่น้องเอ้ย หอมกรุ่มเลยล่ะ บ่ต้องห่วงเรื่องความแซ่บ โอ้ย หอมใบเลิศครับพี่น้อง หอมใบนางเลิศขนาดเลย อุ้ย ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ใบโหระพา ใบโหระพาขั้นตอนสุดท้ายแล้ว พร้อมกินข้าวเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใบโหระพา เรียบร้อยครับผม ไปพี่น้อง ไปโต๊ะครับผม กินข้าวนำกัน แซ่บๆ มา มาครับพี่น้อง แล้วแล้วครับผม โอ้ อ่อมเนื้อครึ่งโลครับผม มา มาพี่น้อง จัดนำกัน นี่ข้าวเหนียวครับผม เนื้อขาลายครับผม อ่อมเนื้อขาลาย คักเลย หอมใบนางเลิศ โอ้กรอบดีพี่น้องบ่หยาบเด้อ เนื้อขาไล่นี่บ่หยาบ ใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้องมามา ปลาหากินยากโพดพี่น้องจัดเนื้อเลยบัดนี้ โอ้ยปลาช่วงนี้ แรงครับ อืม เนื้อนี่กรอบดีขนาดเลย แต่เนื้อเสือเนี่ยผมบ่สู้เลยพี่น้องซุมื้อ แขวบ่ดีแล้ว อืม เมื่อคืนใส่เบ็ด บ่ถืกพี่น้อง ลูกโดด รู้เรื่องเลย ปลานางเลิศ หอม ฝนตกว่าสิแฮงในเมื่อคืน ค่อยๆ ว่าสิออกไปไต่เขียดเนี่ย บ่ได้มาเสียบเบ็ด กรอบดีนะ เนี่ยขาลายเนี่ย กรอบ กรอบดีขนาดไหนพี่น้อง กรึบกรึบกรึบดี คักปานหยัง กรึบกรึบ เมื่อวานก็ไปหาลุงคราวเดียว บ่ได้ ลุงว่าเมือ เมือ เมือ ว่าซั่น ปลาบ่ถืกเบ็ดแล้วว่า <laughs> ต้องรอฝนใหญ่มากพี่น้อง พุ้นละ ฝนใหญ่มากพุ้นละ จังสิ ปลามันหลาย แซ่บ แซ่บครับ บ่าวปูนี่กินบ่เก่งเลยพี่น้องเด้อ กินแค่อิ่มก็พอเลย ครับ บ่ได้ฝืนแล้ว บ่าวปูเป็นคนกินบ่เก่ง บ่ได้กินมันเป็นโรคคือเขาเจ้าเลยพี่น้อง บ่าวปูกินแค่อิ่มนั่นแหละ แซ่บ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมครับผม คลิปนี้ก็อ่อมเนื้อ เนื้อขาลายครับผม ครึ่งกิโลนะครับ ถามว่าเบิดบ่ บ่เบิดเลยพี่น้อง ยังหลายเติบอยู่ บ่าวปูสิกินไปประมาณครึ่งหนึ่งแหละนะครับ เนื้อขาลาย ใส่ผักนางเลิศ โอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ แต่บ่าวปูกินได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ไปแล้วครับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปในครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปู สออีสานกับทีมงานครับผม ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามารับชมครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ